ต่อไปมาดูตัวอย่างการแจกคำนามอการันต์ปุลลิงค์ที่มีรอเรือนะครับ ยกตัวอย่างคำว่า รามะ ซึ่งแปลว่าพระราม หรือจะแปลว่าคนชื่อรามก็ได้นะครับ เริ่มจากประถมาวิภัตตินะครับ Ramas rāmau rāmās rāmam rāmau rāmān rāmena rāmābhyām rāmais rāmāya rāmābhyām rāmebhyas rāmāt rāmābhyām rāmebhyas rāmasya rāmayos rāmānām rāme rāmayos rāmesu rāma rāmau rāmās ในที่นี้มีข้อสังเกตอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เดิมทีเอนะ เป็นนอหนู แล้วก็อานามก็เป็นนอหนูนะครับ สังเกตที่ตัวโรมันก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนอเณร ตรงนี้ก็อานามนี่ก็เปลี่ยนมาเป็นนอเณรเหมือนกัน เหตุผลก็เพราะว่าเกิดการสนธิภายในขึ้นนะครับ เนื่องจากรอเรือไปอยู่ข้างหน้านอหนู นอหนูซึ่งมีสระอาศัยอยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นนอเณรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายกฎเกณฑ์นี้อีกทีหนึ่ง ในการเขียนอักษรเทวนาครีก็เช่นเดียวกันนะครับ ในตำแหน่งที่นอหนูเปลี่ยนเป็นนอเณร เราก็จะเขียนเป็นแบบนี้ ราเมนะ แล้วก็รามานามนะครับ จากเดิมนอหนู ตอนนี้เขียนเป็นนอเณร เพราะเกิดสนธิภายในขึ้นนะครับ ซึ่งก็ตรงกับอักษรโรมัน ราเมนะก็เป็นนอเณร รามานามก็เป็นนอเณรแบบนี้ กฎของการเปลี่ยนนอหนูเป็นนอเณร ก็เรียกว่าเป็นกฎสนธิภายในนะครับ คำนามที่มีสระริ สระรี รอเรือ หรือสฤๅษีอยู่ในคำ เมื่อแจกกับวิภัตตินามจะเกิดสนธิภายในคำตามมา นั่นคือเปลี่ยนนอหนูเป็นนอเณร โดยให้แปลงนอหนูเป็นนอเณร เมื่อนอหนูเข้าอยู่ในเกณฑ์ทั้งสามข้อครบทุกข้อดังนี้ 1. ในคำคำเดียวกันนั้น มี ริ รี ระ หรือ สะ อยู่ข้างหน้านอหนูนั้น หมายความว่ามีรึรือเป็นสระสองตัวนี้อยู่ข้างหน้านอหนู หรือรอเรือหรือสอฤษีนะครับ อยู่หน้านอหนู 2. ตัวนอหนูนั้นมีสระผสมนะครับ เช่นนอหนูมีสระอะสระอาสระอิสระอีเป็นต้น ถ้านอหนูเป็นแค่ตัวสะกด ตัวตามต้องเป็นตัวนมยวเท่านั้น ข้อที่ 3 ต้องไม่มีพยัญชนะมาขั้นกลางระหว่างริ รี ระ และสะสฤษีกับตัวนอ หมายความว่าระหว่างสระริรี รอเรือและสฤษีกับนอหนูเนี่ยไม่มีพยัญชนะมาขั้น จะยอมให้มาขั้นได้ก็เพียงพยัญชนะวรรคกะ กับวรรคปะนะครับ ก็คือกปเนี่ยจำง่ายๆแล้วก็หวยะนะครับ ก็อาจจะจำง่ายๆว่าเป็นหวยอย่างนี้ก็ได้ คือพยัญชนะที่ให้มาขั้นกลางระหว่างริรีระกับสะกับนอเนี่ยนะครับ ยอมให้เฉพาะวรรคกะวรรคปะกับหวยะ ถ้าเป็นพยัญชนะวรรคอื่นมาขั้นกลาง นอหนูก็ไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ จะคงเอาไว้ตามเดิม ทีนี้ยังมีอีกคำหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งวิภัตติที่ 7 พหูพจน์ คือสุ เดิมทีสุตัวนี้เป็นสอเสือนะครับ หรือตัวโรมันก็คือสุตัวนี้ แต่เมื่อเอาสระอะที่สุดของคำนามไปรวมกับสุนะครับ มีการแปลงวิภัตติจากเดิมได้รูปมาเป็นสระเอกับสุ นั่นก็หมายความว่าสอเสือตามหลังสระเอเลยได้เปลี่ยนรูปเป็นสอฤษีนะครับ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่มี A อยู่ข้างหน้าสอเสือเนี่ยนะครับสอเสือก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็นสอฤษีตามกฎของการสนธิภายในคำนะครับ กฎเกณฑ์ก็มีดังนี้นะครับ สนธิภายในเปลี่ยนสอเสือเป็นสอฤษีให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสอฤษีในกรณีต่อไปนี้ 1. เมื่อมีตัวกอไก่หรือรอเรือหรือสระใดๆ ยกเว้นอาอานำหน้าหรืออยู่ติดกับตัวสอเสือนั้น 2. ตัวสอเสือตัวนี้ต้องไม่ใช่ตัวสุดท้ายของคำนั้น 3. ต้องไม่มีตัวรอเรือควบอยู่กับตัวสอเสือตัวนั้น กรณีอย่างนี้ให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสอฤาษีนะครับ ในกรณีนี้คำว่าสระใดๆ ในที่นี้ไม่ใช่อาอา ก็ได้แก่ในที่นี้มันเป็นสระเอใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ข้างหน้าสอเสือ สอเสือเนี่ยก็มีสระแบบนี้ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายของคำด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนสอเสือเป็นสอฤาษีนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าสุวิภัตติเนี่ยเป็นสระอา สอเสือตัวเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสอฤาษีนะครับ ยังคงเอาไว้ตามเดิม ทบทวนการแจกคำรามะทั้ง 8 วิภัตติก็จะได้ดังนี้นะครับ รามัส ราเมา รามาส รามัม ราเมา รามาน ราเมนะ รามาพยาม ราไมส์ รามายะ รามาพยาม ราเมพยัส รามาต รามาพยาม ราเมพยัส รามัสยะ รามโยส รามานาม ราเม รามโยส ราเมสุ รามะ ราเมา รามาส เทียบกับอักษรโรมันก็อ่านได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ว่าชอบอ่านเทวนาครีหรืออ่านอักษรโรมันนะครับ คราวนี้ถ้าเรานำคำคุณนามซึ่งเป็นคำขยายนาม อการันต์ปุลลิงค์มาแจกเนี่ย ก็จะได้รูปดังต่อไปนี้นะครับ นีจะนี่เป็นคำคุณนาม ลงท้ายด้วยสระนะครับ แปลว่าต่ำ แปลว่าต่ำช้านะครับ เวลาเอามาแจกก็จะได้รูปดังนี้ นีจัส นีเจา นีจาส นีจำ นีเจา นีจาน นีเจนะ นีจาพยาม นีไจส์ นีจายะ นีจาพยาม นีเจพยัส นีจาต นีจาพยาม นีเจพยัส นีจัสยะ นีจโยต นีจานาม นีเจ นีจโยส นีเจสุ นีจะ นีเจา นีจาส ให้สังเกตนะครับว่าสอเสือคือสุ ตำแหน่งนี้ถูกเปลี่ยนเป็นสอฤาษี เพราะว่ามีสระเออยู่ข้างหน้าดังที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เมื่อเขียนเปรียบเทียบระหว่างอักษรเทวนาครีและอักษรโรมันก็จะได้ดังตารางนี้นะครับ อ่านว่า นีจัส นีเจา นีจาส นีจำ นีเจา นีจาน นีเจนะ นีจาพยาม นีไจส์ นีจายะ นีจาพยาม นีเจพยัส นีจาส นีจาพยาม นีเจพยัส นีจสยะ นีจโยส นีจานาม นีเจ นีจโยส นีเจสุ นีจะ นีเจา นีจาส โดยสรุปเมื่อคำนามมีคำขยาย และคำขยายนั้นลงท้ายด้วยสระอะเช่นเดียวกับคำนามและเป็นลิงค์เดียวกัน ก็ให้แจกวิภัตติที่ตรงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราพูดว่าคนต่ำ ภาษาไทยว่าคนต่ำ เวลาเขียนเป็นภาษาสันสกฤตก็จะสลับกันนะครับ โดยคำขยายจะอยู่ข้างหน้าคำที่ถูกขยาย ในที่นี้คำว่าต่ำคือ นีจะ ขยายคำว่าชนะ ซึ่งแปลว่าคน ถ้าเขียนเป็นอักษรโรมันก็เป็น นีจะ ชนะ นี่คือคำที่ยังไม่แจกวิภัตตินะครับ นีจะเป็นคำคุณนามขยายคำนาม ทีนี้ถ้าคำนามว่าชนะตัวนี้นะครับ ไปแจกเป็นประธาน ก็จะได้รูปเป็นชนัส แล้วก็แปลว่าอันว่าคน ทีนี้นีจะตัวนี้ก็ต้องแจกวิภัตติให้ตรงกันด้วยนะครับ เป็นเอกพจน์เหมือนกันก็เป็นนีจัส นะ เราก็ใส่วิภัตติเข้ามาแบบนี้ นีจัสชนัส ก็จะแปลได้ว่า อันว่าคนต่ำ หรืออันว่าคนต่ำช้านะครับ วิภัตติตรงกัน สมมติว่าคนสองคน เราก็เขียนเป็นชเนา อันว่าคนสองคน ผู้ต่ำช้า เราจะเขียนนีจัสเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เราก็ต้องแจกวิภัตติให้ตรงกับชเนานะครับ ก็จะได้เป็น นีเจา แบบนี้ ชเนาอันว่าคนสองคน นีเจาผู้ต่ำช้านะครับ ตัวโรมันเราก็เขียนนีเจา ชเนา หรือจะลองดูวิภัตติที่ 6 นะครับ แจก นีจัสยะ เอาไปขยายคำนามคือชนะ ชนะแปลว่าคน แจกวิภัตติที่ 6 ได้รูปเป็นชนัสยะ แปลว่าของคน ทีนี้ของคนผู้ต่ำช้านะ เราก็เอานีจะมาไว้ตรงหน้านี้ แจกวิภัตติเดียวกันเป็นนีจัสยะนะครับ สังเกตว่านี่เป็นวิภัตติที่ 6 เอกพจน์นะครับ เราแปลเพิ่มขึ้นมาด้วยคำว่าของ แห่งของเมื่อ นี่ก็คือของคนต่ำนะครับ ดังนั้นการแจกวิภัตติเนี่ยก็คือการเพิ่มคำแปลที่เป็นบุพบทที่เคยพูดไปแล้วนะครับ นีจัสยะ ชนัสยะ เป็นวิภัตติที่ 6 เอกพจน์ตรงกัน หรือจะลองยกตัวอย่างคำว่า นีใจ ซึ่งเป็นตฤตียาวิภัตติพหูพจน์นะครับ นีใจ ขยายคำนามก็ต้องเป็นวิภัตติเดียวกันนะครับ ชนะ แจกด้วยวิภัตติที่ 3 พหูพจน์ก็จะเป็นชไนส์ แบบนี้ นีใจชไน เราก็จะแปลว่า ด้วยคนทั้งหลายผู้ต่ำช้า หรือโดยคนทั้งหลายผู้ต่ำช้า ตามวิภัตติที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับคำแปลนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงสนธิระหว่างคำนะครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เป็นอการันต์ปุลลิงค์เพิ่มเติมนะครับ คำศัพท์เหล่านี้ก็แจกเหมือนกับเดวะ ดังตัวอย่างที่ให้ไว้แล้วนะครับ คำที่ 1 เริ่มต้นไปเลยนะครับ อักษะ แปลว่าลูกเต๋า อัทรมะ แปลว่าอธรรม หรือความไม่เป็นธรรม หรือความไม่ยุติธรรมนะครับ อัชวะ ม้า ริกชะ หมี กตะ เสื่อ กุณตะ หอก กษัตริยะ กษัตริย์หรือนักรบ โกปะ ความโกรธ ชนะ คนหรือประชาชน ชนกะ พ่อหรือชนก ทัณฑะ ไม้เท้าหรือการลงทัณฑ์ ปาดะ เท้า เสี้ยว หรือรัศมีนะครับ มีหลายความหมาย แปลว่าเท้าก็ได้ แปลว่าเสี้ยว แปลว่าส่วน คำต่อมาคือ บาลา แปลว่าเด็กชาย เด็กผู้ชาย มารคะ แปลว่า ถนนหรือหนทาง เมฆะ เมฆ รามะ ชื่อคนหรือชื่อพระราม โลกะ โลกหรือชาวโลก วริกชะ ต้นไม้ ชระ ลูกศร ชีวะ ชื่อคนหรือชื่อพระศิวะ ชิชยะ ศิษย์หรือผู้อันพึงสอน หรือคนที่ควรถูกสอน สูตะ คนขับรถ สเตนะ ขโมย หัสตะ มือ นะครับ นี่เป็นคำตัวอย่างที่ยกมาให้ดู แล้วก็ลองเรียนรู้คำ วิธีเขียน แล้วก็ความหมายนะครับ ค่อยๆ จดจำเอาทีละเล็กละน้อยก็จะได้คำศัพท์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ คำเหล่านี้แหละครับ เวลาที่จะเอาไปใช้ในประโยคจริงๆ ก็ต้องไปแจกวิภัตติเหมือนกับเทวะนะครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นปุลลิงค์ครับ นอกจากนี้ยังมีคำคุณนาม หรือคำขยายนามที่เป็นอการันต์ ดังต่อไปนี้นะครับ เราก็เรียนรู้เพิ่มเติมไปเลย มีคำว่า กฤษณา นี่แปลว่าดำหรือสีดำ ปาปะ แปลว่า ชั่ว แปลว่าบาป แปลว่าทารุณ ประภูตะ แปลว่ามาก จำนวนมาก หรือมากมาย นีจะ แปลว่าต่ำหรือต่ำช้า มุขยะ แปลว่าสำคัญ หรือเป็นใหญ่ หรือเป็นสิ่งที่สำคัญ วักระ แปลว่าโค้ง แปลว่าคด แปลว่าบิด แปลว่างอ สุนดระ แปลว่างาม อัปประ แปลว่าต่ำกว่า หรือแปลว่าอื่น ประ แปลว่าสูงสุด หรือแปลว่าอื่นก็ได้นะครับ คำเหล่านี้ถือว่าเป็นคำคุณนามหรือคำขยายนามที่ลงท้ายด้วยสระอะนะครับ เมื่อต้องการเอาคำเหล่านี้ไปขยายคำนามที่เป็นปุลลิงค์ ก็แจกวิภัตติเหมือนกับเดวะ หรือแจกวิภัตติเหมือนกับนีจะที่ได้ให้ตัวอย่างไว้แล้วนะครับ